มาต่อเนื่องกับกรณีการจากไปของไมเคิลพูพาร์ตนะครับเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมครับเป็นคืนสุดท้ายของการจัดสวดพิธีสวดอภิธรรมศพ มีครอบครัวพูพาร์ตและเพื่อนๆนักแสดงครับอย่างเช่นคุณปูสหจักรเดินทางมาร่วมไว้อาลัยด้วยนักแสดงหนุ่มนิวชัยพลคนนี้เป็นหลานชายแท้ๆของไมเคิลนะครับบอกกับเราอย่างนี้ครับบอกว่า สูญเสียคุณอาอันเป็นที่รักเนี่ย คุณอาคนนี้สนิทและรักกันมากแน่นอนว่าช่วงหลังก็อาจจะห่างกันบ้างตามหน้าที่บทบาทการงานนะครับแต่ว่าได้เจอครั้งสุดท้ายก็คือตอนงานแต่งงานในพิธียกน้ำชาคุณอามีการพูดคุยกับนิวด้วยแต่นิวเองก็ไม่คาดคิดนะครับว่านั่นจะเป็นคำพูดสุดท้ายวันนี้นิวเก็บเรื่องราวคำพูดต่างๆของคุณอาที่ยังก้องอยู่ในใจมาเล่าให้เราฟังแบบนี้ครับ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงคำที่เวลาที่นึกถึงอาโอก็จะนึกถึงคำนี้ตลอดคือเขาจะบอกเราตลอดว่าคนเราเสียใจได้แต่อย่าเสียดายนี่คือสิ่งที่เขาพูดกับผมในวันที่คุณปู่เสียเชื่อว่าเสียใจเป็นเรื่องปกติเสียใจเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้สึกได้แต่อย่าเสียดายครับผมน้องชายผมทั้งสองคนเรียกเขาว่าซานตาคลอสเพราะเขาคือคนที่ให้จริงๆครับเขาจะมีอะไรมาให้เราตลอดเวลาตั้งแต่เราเป็นเด็กจนถึงโตแล้วทุกวันนี้ก็ยังให้อยู่ไม่มีอะไรจะบอกเขาหรอกแต่แค่อยากจะให้เขาไม่ต้องกังวลหรือว่าถ้าเกิดในแง่นั้นก็คือหลับให้สบายครับผมก็พูดกับเขาตลอดทุกวันที่มางานทั้ง3วันนี้ว่าไม่ต้องห่วงยังไงแล้วทั้งชีวิตนี้ผมก็จะดูแลคนในครอบครัวให้ดีที่สุดครับ
นี่แหละคุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วน้องบาสสุรเดชเนี่ยจะเดินทางมาร่วมพิธีศพหรือเปล่ามากราบ คุณพ่อหรือว่าอดีตสามีของคุณแม่หรือเปล่านะคะซึ่งเมื่อคืนนี้น้องเดินทางมานะคุณผู้ชมมาประมาณ
ครับ
2 ทุ่มก็คือเป็นช่วงพักเบรกละคร
ช่วงดึกๆนะอ๋อ
นะคะก็ได้มากราบแล้วทีนี้เนี่ยได้เจอกับพี่อั๋นโอลิเวอร์
ครับ
ที่งานนะคะพี่อั๋นเนี่ยก็ฝากบอกไปยังคุณแม่หรือว่าคุณเอ็มเนี่ยอดีตภรรยานะคะของพี่ไมเคิลพูพาร์ตบอกว่าอยากให้มาบอกลาด้วยนะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วอะไรที่ผ่านไปแล้วเนี่ยก็ขอให้ผ่านไป
ครับ
ยังไงก็แล้วแต่นะคะน้องบาสยืนยันว่าเดี๋ยวคุณแม่เนี่ยจะมาในวันเผาแน่นอน
ก็คือวันนี้นะครับผู้ชมครับวันนี้จะมีพิธีฌาปนกิจศพนะครับที่วัดสาครสุนประชาสรรค์วันนี้ก็คือ 20 มกราคมเวลา 18 นาฬิกานะครับขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งจากวันบันเทิงนะครับ